นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ในห้องดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งพอดีสองดอกสามดอก สี่ดอก หาทาง ห้องครัวห้องน้ำนี่โต๊ะก็ใช้เองเนาะสตะ บ่ลงเลยบ่ฮะ สิเอาน้ำเข้ามันบ่บัดนี้
โดย
โอ้
เคาะก่อน
อ่าฝีมืออันตะนุ่มมันล้วนเลยนะพี่น้องนี่
เคาะกะบ่นั่นนะเพิ่นไปเจาะให้เฮา
ก็ให้ตะนุ่มเจาะอ่าบนใดบนหนึ่งก็ได้โอ้เจ้าไปเจาะเจ้าไปเคาะชีมันก็บ่เบิดดอก อ่าโถเนาะได้หลายง่าคักกะลีบาทนี่สมใจชาวต้าอยากได้หลายแล้วบาทนี่ หนึ่งยอดสองยอดสามยอดสี่ยอดห้ายอดหกยอด เจ็ดยอดแปดยอดเก้ายอดสิบยอด สิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกป๊าดเป๊ะเลย คู่เป๊ะ <laughs> โอ้โห พอ มันใหญ่สำใดสำหนึ่งแต่อย่าลืมเด้อ อ่าหนึ่งหนึ่งมาใช้ทั้งดินเจ้าของกัน <laughs> ไปแล้วบ่วันนี้ เออโดยโดยโดย เพิ่นขายกระปุ้นขายมะม่วงขายถั่วดินพี่น้องเนาะซื้อมะม่วงกับไม้ถั่วดินซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่ พูด อ่าเด้อสู้สู้สู้ สองล้อสร้างฟันพี่น้องเอ้ย ตื้อตื้นไปแล้ว <laughs> ตาต้าก็ชักเครื่องว่าทางนั้นโดยสบายดีเด้อ โดย เอ้าสบายดีลูกเขย
สบายดีพ่อเฒ่า
อ้าวโอ้ย
สบายดี
ป้าโดเห็นเงื่อมก็แค่น่ะ พันเที่ยว
เนี่ย
โอ้เมื่อเช้านี่เพิ่นเดินให้เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
แม่นยังเป็นบ่ได้ใส่นะมันใส่ยังแต่ใส่กระดานเนาะ
เออ เออ
เป็นยังเนื้อเจาะ
ถือว่าน้ำรักน้ำอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วตัวหลัก
เออเอออันไฟเด้เพิ่นเพิ่นต่อเลย อันเข้ามาแบงมันนะต่อแล้วบ่
อย่างนะเพิ่นต่อเพิ่นต่อแล้ว
แต่แต่สายไว้ชื่อตี้เนาะแต่เพิ่นยังบ่ได้เสียบไฟตี้
ยังบ่ได้เปิดนี่แหละ
เพราะว่า อยู่พี่เขายังตกขี้ดินตางางอยู่ก่อนมาหยัง ฮะ เออ ว้าวยัง โอ้ย
ว้าวได้มันบ่เป็นว่าบ่แผ่น
เนาะ ว้ายว้ายอยู่
ว่านู่นก็บ่เป็นนะ
เออ ฮ่าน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 ่าเนาะเอาสบายดีว่าเวียด
โดยสบายดี
เราว่าเราว่าในถุดินเราเค็มเราอ่ะ
ลองชิมกัน
เค็มบ่กินด้วยฮะ เออเนาะเพิ่นเอาเปลี่ยนลงไว้พี่น้องเอ้ย
เข้มดีเลย
วานนี่ บืนขึ้นไปเอาเนาะ เอฟ ซี เพิ่น โอ้ยสินเฮียแล้วเนาะชาวต้าเอ้ยท่าน พี่น้องเนาะ เออเพิ่นหางเมื่อได้บ่ โอ้ยเนาะ อ่ามาบ่ทันซ้ำซั่นพี่น้องเอ้ย ฮะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเบิ่งทางเขาไอ้สร้างเพิ่น อ่านิ่งสายไฟแล้วเดินสายไฟแหละแต่ว่าขึ้นมากับเพิ่นแล้วแล้วล่ะเนาะตัวนี้ ยังแต่ถ่าแต่ลักเสามันมา เสาไฟบาวต้าบอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่าพุ่นละสองสามโมงว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นยังมีบอนไปส่งบนอื่นอยู่เพิ่นไปส่งแห่ส่งชายบนอื่นอยู่ อ่าก็โอ้ยยันมื้ออื่นพุ่นแล้วฉันว่าเพื่อสิได้เฮ็ดซะ
อื่นไปแล้วเพิ่น
อ่า
ไม่ไหว
มากับเพื่อเฮา
เรือเค็ม
เค็มแห้งอีหลี
ไปจอดไปหยังได้เนาะ
แล้วก็บอกว่าเค็ม
มันต้องได้จอดหูนั่นใส่กันเนาะ
เนาะ
หรือว่ามันเป็นหู
เออจอดนะบ่จอด
ต้องมีหูนะเบิ่ง
ใช่แล้วบ่ใช่ บ่ส่งดอกหรือว่ามีบ่
แล้วเป็นบุญให้
เบิ่งมันน่าจะเป็นหู
น่าจะมีดิอาจจะมีก็ดีเนาะมันจังบ่ได้จอดบ่ได้อันฝุ่นมัน
จะกินของแนวอย่าง
ก็อันเดียวกันนั่นแหละเจ้าเดียว
อ่าเสียเงิน
ไปกินแล้วเราบอกว่ามันเค็มเนาะหมายบอกว่ามันเค็มเนาะก็ยาแล้วว่ะสิได้เราซื้อซอย ของ
มาเอามากินกับที่เราแล้วเราก็ต้องได้ไปไปห้านคือ
ฮะ
เอาก็ต้องไปห้านคือแล้วคือว่า
เออพูดแล้วเขาห้านเวียดพูดแล้ว
เออไปจอดอยู่ห้านพุ่นเลย
มัน
ปกติ
ซาก็
ปกติมันมันก็เฮ็ดอันนั้นไว้เลย
ซาก็เห็นนะ อ่า
เป็นผู้ไว้มันก็ง่าย
อืม ไงฮะ เราไปว่าให้ได้เพิ่มป่ะ ฮะ
เออเราก็ เบิ่งเงินโตสองพันนั่นแหล้วเรายังได้เอา
เออก็เดี๋ยวว่าก็เดี๋ยวว่ายาเลยนะ เนาะ
ข้อยนึกว่าเจ้าลืมแล้วตัว
อืม
ว่าแล้วข้อยยังไม่เอา
แสดงว่าพิเศษว่าตอนนั้นน่ะ
เพราะว่าเพิ่น อันถามมันแล้วเพิ่นจังสิเอาเราก็เหลือแต่สองพันเราเหลือเท่านั้นแล้วเรา
เออ เอาไว้กินเบียร์คือเพิ่นว่าเลยนะเบิ่งเนาะ อืม
บ่เราเอาจ่ายลูกน้องเรา
อืม เออแน่ใดก็ยาดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาได้เว้ากันในเด้ว่า อ่า สามหมื่นแปดเนาะ
ข้อยก็โซเลก็เด้อตัวนึกนึกว่าเจ้า
อ่า
ลุดให้ตัววันนี้
บ่นะนะลึกๆในใจก็ คือเว้าแหละเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นได้เว้าวันนั้นแหละเพิ่นบ่ลืมดอกว่า
แม่น
อืม อ่าแต่ก็ยังเอาไว้คือเก่าแหละเนาะ
อืมเห็นเลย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 
เอฟซีเพิ่นว่าเงินมันยังเหลืออยู่คือบ่ซื้อเสาเหล็กเพิ่นน่ะ ถึงแม้ว่ามันเหลือเนาะถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่บอกบ่ต้าก็ซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะแม่แม่อ้อยเพิ่น ออกคำสั่งมาแล้วเนาะว่าให้ซื้อเสาเหล็กพี่น้องก็เลย รอถ่ายเพิ่นเข้ามาส่งบัดนี้เพราะว่าเสามันยาวหกเมตรรถบ่ต้าแกมาบ่ได้พี่น้องเนาะ
บ่ได้ดอก
แต่ขนาดไม้ สามสี่ เมตรนี่ยังทั้งยากแล้วนี่หกเมตร ป้าโธ่จะกี่พลาดที่ใส่มัน
อันนี้ก็จะ ขนาดนี้ก็เท่านั้นจะเม็ด
เอิ้งวะ
ประมาณห้าเมตร
อันนี้เหรอไม้หกเมตรตะนุ่มเนาะ
เออ
โอ้ มันบ่ได้มันบ่ได้สั้นๆได้พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวก็ไม่เช้านะครับ
อ่า
หกเมตร
เงือกอยู่ พุ่นแหละเพิ่นเพิ่นยังไปชงแห่ชงชายจังใดบ่ฮู้เนาะเพิ่นแชทถามเพิ่นแล้วล่ะ เบิ่งอ่าเบิ่งเพิ่นเดินสายไฟก่อนก่อนพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ห้าดอกเนาะทั้งเบิดนี่ นี่ดอกหนึงพี่น้อง ในห้องดอกหนึงนี่ดอกหนึงพอดีสองดอกสามดอก สี่ดอก หาทาง ห้องครัวห้องน้ำนี่โต๊ะก็ใช้เองเนาะสตะ
โดย
ว่าลงเลยบ่ฮะ สิเอาน้ำเข้ามันบ่บัดนี้
โดย
โอ้
เคาะก่อน
อ่าฝีมืออันตะนุ่มมันล้วนเลยนะพี่น้องนี่
เคาะกะบ่นั่นนะเพิ่นไปเจาะให้เฮา
ก็ให้ตะนุ่มเจาะอ่าบนใดบนหนึ่งก็ได้โอ้เจ้าไปเจาะเจ้าไปเคาะชิมกับบ่เบิดดอก
บอกว่าเฮาบอกนี่ตอนนั้นเพิ่นเจาะแล้วบัดไปก่ออัดนะ
อืม
แล้วเฮาเลยว่าเอาอันนั้นอัดเอาบัดเพิ่นบัดว่า
อ่าให้แล้วเอาเล็กอันซิวนั่น กระทอดออกโลดหุ่นแล้วก็ใส่อันว่า ท่อแป๊บบัดนี้ใส่ใส่ท่อแป๊บน้อยนั่นใส่แล้วก็เอาปูนจิก
เออเพิ่นบ่เอายังใช่เพิ่นว่าโอ้แต่มันสิยากคือได้
อื ม
เออเอานุ่นนั่นน่ะยัดใส่ก็ได้ เฮา
ก็ขออนุญาตน้ำนี่นะปาดเกือบขาดยัดใส่ยังได้เลยแต่ตะ
ได้ ได้
เออ ให้เราเห็นสั้นแล้ว ถ้าไปเฮ็ดสั้นก็คือเก่าแล้วมันออกบ่เบิด
แม่
เออออกบ่เบิดน้ำดำน้ำหยังมัน บ่ หอยว่าบ่แน่ได้พี่น้องเนาะได้ไฟได้หยังแล้วห้อย ได้ได้น้ำได้ในมามันสะดวกสบายสีดปาดไปโลดห้อย คักแล้ว
แต่เพิ่นเจาะเอาฉันก็โยล่างบ่มัดจักเทื่อ
โอ้เจาะรถมันมันมันก็บ่ได้ยากทางดอก
สอง สองเทื่อเฮาล่างแล้ว
อ่า นี่บ่กันเข้าอันใหม่ที่ว่าซื้อมานะ
แม่นอ่ะ
เออ เพิ่นว่าเข้าใหม่เพิ่นว่าเนาะ
ชื่อเขาใหม่
กิโลเท่าไหร่ก็
อ่าหกพันเจ็ด
หกพันเจ็ด
แม่น
เดี๋ยวนี้ลงแล้วเดี๋ยวหกพันสาม
โอ้
เพราะว่าน้ำน้ำบอลเจ้าชื่อก็คอยถามอยู่หกพันสามเพิ่น
ชื่อแต่ตอนมันอะไรเด้
เออช่วงนั้นแพงเขานะ
ชื่อช่วงจุ่มห้าว่าวกันทันเดียว
อ่าอ่า แล้วก็สีสีนี่ก็ยังเหลือป่ะ
เหลือสี
สีห้องพื้นอะไรป่ะ
ของพื้นก็ยังเหลือสีขาว สีเฮือนก็ยังเหลือหักยังสิทาจะจุสีมันย่อยเนี่ย
เออ อืมเอออ่าบัดมันนี่ก็ทาหลาบน้ำเนาะ
สีทาลับมันอยู่แบบมันย่อยเด้
อ่า คักและพี่น้องบัดนี่ สายไฟดับนี่มันเหลือป่ะ
เหลือ
เออมันเหลือกับเพื่อนให้เฮาตี
แม่
เออใครอยู่ใช่เนาะไว้เฮ็ด อย่างอื่นก็ยังมีประโยชน์อยู่ได้นี่ โอ้มันมันบ่ได้สั่นๆได้เนี่ย
บ่ยาวเติบเนี่ย
เออ ไว้เฮ็ดสายพื้นสายไฟ ใส่ปลั๊กเสียบตัวใหญ่ๆนั่น ซื้อปลั๊กเสียบตัวใหญ่ๆมาใส่ เฮา กบไม้บ่ใส่ ซอยไม้ซอยหยังบ่มันก็คักอันนี้นะใส่ใหญ่สิ ตู้กับข้าวเพิ่นกันเนาะโอ้ยคักปานหยังบัดนี้ <laughs> ตะม่อมอยู่ แต่ว่ายามนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงขี้ฝุ่นบ่ได้พี่น้องเนาะ โอ้ยหลีกบ่ได้ดอก ใช้แจวบ่นี่ ใช้แจวตำให้ช่างเบิดละ
โดยอ่ะหมดแล้ว
อืมเนี่ยยาแล้ว อ่าห้องน้ำนะเขาเอาดอกไฟปุ้มเอาแต่นุ่มแล้วก็ต่อเป็นอยู่ตีปักเสียบไปชื่อ เออปักเสียบอันนิ่งห้องน้ำไปชื่อ วันใดอยากได้หุ่งก็จัดการแล้วแหละ แต่ว่าทางในนี่ติดคักอยู่พี่น้องเนาะ กาวนี่ก็ติดอยู่ทางในตัวข้างนอกเพิ่นถือโพนหรือบ่ติด ขัวอ่ะนี่แน่นตึม งามเนาะพี่น้องเนาะ คักเยอะ หกคูณเก้าเฮือนตะนม บ่ตาแทกเบิ่งกับเขาลุงสร้างเพิ่นว่านี่ ห้องละสามเมตรห้าสิบ สามห้อง สองห้องนอนสามห้องนอนพอดี ทางหลังบ้านหลังอย่างที่ต่อดอกไฟปุ่มเอาเลย แล้วก็พี่มาห้อยใส่กระตูบมีดอกนึงนี่ เนาะน้องต้นกะ ใส่เว้าอันบอกเลข เอฟ ซี เด้อ เว้าเบิ่งเด้อเว้าเบิ่งเว้าเบิ่ง
แพน ว่าบ่แพน
เว้าเบิ่งเว้าเบิ่ง ฮะเว้าเว้าเบิ่ง
นี่แต่ว่าชื่อ
<laughs> ฮ่า เพราะมันมันยังเอื้นอยู่ วันนี้มันถึงงึมอยู่ อืม ฮะเออแซ่บบ่เออดูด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  กินมื้อจักป๋องฮะ กินมื้อจักป๋อง เออกินได้ข้าว โอ้
อืมว่านะ
ว่าเบิ่งว่าเบิ่ง เออเออเออใส่ปากยกขึ้นยกขึ้น
นะ
ยกขึ้น
มันดอกมันจะครบลิ้นนะ
อืม ยกขึ้นยกขึ้น ไม่คือจากจางๆแท้ ทรงจางไงเพิ่นว่า
จาง
อืม เออถ้าว่ากินข้าวแล้วนั่นเฮ็ดจางๆก็ได้บ่มันมันก็บ่เป็นนั่นดอกเพราะว่า เพราะว่าถ้าว่าเออบ่ทันกินข้าวน่ะย่านเพิ่นยอด
คำคอยใช้เจ้า สามโลแล้วข่อยเฮ็ด
อืม
<laughs>
เออตามอ่อนมันได้อ่อนอ่อนอ่อนละบ่วงนะเพิ่นเนาะ
ตัวนี้ก็ใช้สองตัวน้อยคำตัวใหญ่ตัวนั้นเต้าใหญ่นะก็สาม
เออ ข่อยลูกข่อยมันมันบ่ทันแบบมันบ่ค่อยกินข้าวนะยังยังใส่อ่อนละบ่วงคือเก่าอยู่
สามก็บ่ได้สามอันนั้นได้ก็ใส่สามสวดผู้ใด
อ่ามึงเด้อ ข้าวนี่โอ้ย มื้อละสองบ่วงสามบ่วงเบิดมื้อเลย เท่านั้นได้กินนะนะ
มันไม่ได้กิน
ก็เลยยังยังนิ่นนมอยู่
ครบดี
น้องต้นกล้ากินนั่นคาบหนึงก็บ่อิ่ม
อันนี้ก็คือกันอย่างน้อยก็ บ่วงหนึ่งก็ยังบ่หมด
อืม
เผลอๆได้ทอกทิ้ง
เออเฮาเฮาปะไว้มันยันบูดอย่างไรเด็กน้อยท้องเสียง่าย
เพิ่นใหญ่ เปลืองเขาเปลืองเขา
ยากดอกเด็กน้อยเจ็ดแปดเดือนไปก็ กินได้คือผู้ใหญ่แหละทอบ่กินมักพริกมักพายชื่อ กินข้าวต้มข้าวหยังใช้ ชิ้นใช้ไข่ใช้ผักใช้หญ้าก็ต้มให้รสแบบนี้นะ แปดเดือนเก้าเดือนปีหนึ่งได้กินได้สบาย โอ้เฮ้ยยกเองก็เป็นเฮ้ยเบิดเลยบ่ เบิดเลย ป๋าหูใหญ่ปานนั้นบ่
อืม
ปอกินบ่ได้บ่พ่นถิ่นบานพ่นลิ้นบานนี่ โอ้ยหู
มันอิ่มแล้วมันก็เฮ็ดให้มันเลื้อยลงแต่ปาก
อืม
เอาแล้ว
ปอจอหูใหญ่อีหลียกเขาเดียวนี่ เบิดเลย ปุ้ย
บ่ได้เจาะมาแต่เพิ่นก็ได้
อันนี้ได้
มันมาแต่เพิ่น
อืม ดูแป๊บเดียวนึงเรียบร้อยเฉย เออ <laughs> บ่สมัครบ่หืม หืม บ่สมัครเด้ อืม
อ่า
เออ
มันหักบ่แฟนนะ
เออ อยากเว้าแล้ว
ว้าว
เห็นเว้าเฮ็ดออแล้วแบบนี้ อืม เอาจับขึ้นก็เหาะดองดองเลยเนาะเพิ่นลึงเด้
บางเทื่อบางเออนี่ก็เพิ่นเมื่อยนั่งเลยเอาออกเอา ลุก
อื
บางเทื่อก็เจ้าเอิ้นนี่คานนี่คือผู้ใหญ่นะ
ม อืม
หึแล้วก็เลี้ยวง่วงมัน
อืม
โอ้ตัว
อ่ามันเป็นแต่อื้อนะ เออจักเพิ่นอื้อนำเฮาจักเพิ่นอื้ออย่างแล้วแต่ว่าเว้า
เออจักเพิ่นเฮ็ดแนวใดจักเพิ่น
อื้อแหล้ว
จักว่าถึกจังหวะเพิ่นนั่นก็จัก
เออ
หากมัน
เออแหนแหนลงไปพุ่น
มันอัน
กินทั้งหัวพุ่นละว่า
มันคือผู้ใหญ่ขานหล่นนะ
<laughs> โอ้ยโหย หูใหญ่อีหลีเนาะดูดเบือกเบือกเบิดเลย โอ้โต
มาแต่กับเพิ่นบ่ได้ ซื้อแต่ร้านบ่ได้เจาะเองมีแต่เจาะมา
อืม โอ้โธ่โห หนาวๆสิก็อาบบ่น้ำตอนเช้านี่
บ่ได้อาบ
เอออาบมื้อละเทื่อแล้วมันหนาวเว้ย
หากเพิ่นบ่ได้แคะได้น้ำนี่ยัง
เออเอาเล็กน้อยห่าวดอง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 ใช่แล้วที่น้ำนี่
เออ เพิ่นเอื้อก
เออ
หัก เส้นบืนหักบ่ได้ถอยเจ้า
อืม เออเอาเรื่องเสาไฟตะนุ่ม เจ้าเจ้ายังพอหาได้อยู่บ่สมมุติว่าแต่ก็บ่แม่นมื้อนี้มื้ออื่นดอก แต่ว่า
ว่า
แม่เพิ่น แม่เพิ่นให้เคยถามว่า จำใช่ชาวเล็กแล้วนี่มักสุดใจอยู่บ่เพิ่นว่า บ่ย่านไฟดูดบ่ย่านไฟหยังบ่เนาะ แต่ว่านี่แหละให้เจ้าน่ะไปหาเสาไม้ หาเสาไม้แดงไม้จิกไม้หังแล้วแต่เจ้าว่ามักสุดใจเจ้าแล้วนะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนใช้บ่เลย
มัน ยากแล้วไปหามันพอ
อืมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเพิ่นให้ถามว่าเออจะว่าโอเคคักแล้วก็คักเพิ่นน่ะนะ
คำไปอ่ากับหมู่มีแต่เว้าเรื่องเงินผลเจ้า
อืม
นั้น
เออต้นแล้วก็ถ้าว่าต้นสี่ห้าแสนบ่เลยเนาะ
เออ พูดแล้ว
อืมชาวบ่าวตาเคยเห็นนั่นชาวพ่อซื้อนิ่งกำนาดอก แต่บ่ใหญ่ก็
เป็นแม่ดอกแม่แดงมันแห้งเพิ่นแห้งเว้าแท้
แม่สำคัญกับต้นนั้นเสาหินเนาะแล้ว
อืม
สำคัญกับเสาเฮือนเนาะใดเพิ่นไล่นะ ไปให้เพิ่นนั่นตีเฮ็ดเป็นเหลี่ยมแฮงบ่ได้เว้า
แบบหาเอาตัวมันร้อนนะครับนี่ก็
อืม ไม้เสาไฟนี่ต้องไม้แก่เนาะเป็นไม้ไม้ที่ว่ามันหลอดมันแข็งอะนะไม้แกนแน่ ไม้นี่บัดมัน
ว่า
มันกิ่วกลางนี่นะพี่น้องแล้วมันแตกมันหยังแหละ
อยู่นี่บ่มืดมันอีหัว
เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่เพิ่นว่า ใส่เสาเหล็กไปก่อนนะแต่ว่าถ้าบ่คักเลยก็ให้เจ้านี่เอาเสาไม้มาเปลี่ยน ยันว่าไปดื้อไปไปอันยามฝนตกฝนหยังไปอิงลักอิงหยังมัน มันช็อตเพิ่นว่า เมื่อฝนตกเจจะสิอิงเด้อเนาะเออ ฝนตกก็ซนอยู่เฮือนน่ะเด้อจะไปหา
บ่แล้วมันเฮาเปลี่ยนเฮาก็
อิงมันแหละ
มันโอ้มันยากเด้ใส่ เฮาเปลี่ยนเราก็ บ่ได้ง่าย
ในกรณีไฟช็อตนี่ บ่าวต้าคิดว่ามันต้องเป็นสายมันหัว
อืม
เนาะแต่สายบ่หัวนี่เฮาไปอิงไปหยังก็มันบ่ช็อต
หัว
เออแต่สายมันหัวนี่ห้วย
แต่มันหัวมันก็ลงแล้วบัดนี้ลงน้ำ
อืม
เล็กนะ
ถ้าสายมันหัวนี่บ้า จวดเอาแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเหล็กน่ะมันมี อ่าข้อเสียอยู่ที่ว่า ถ้าเฮา อ่าบ่ยอมสีกันเมียงเนาะ
อย่างนี้
ข้อเสียมันนี่ถ้าบ่ยอมสีกันเมียงถ้าว่าบ่เฮ็ดคักๆแน่นี่ขึ้นขี้เมียงไว้ แล้วก็อ่อนกว่าไม้เพราะมันเป็นเหล็กปองแล้วก็เหล็กบ่หนาได้
อืม
มันมันบ่ได้หนาปานใดใดมันใหญ่มันนั่นเป็น
นาเด้
มันบ่ได้
บ่แล้วแหละความหนามันก็สิซ้ำกับท่อนี่พุ่น
โอ้ยบ่ช้ำซ้ำเอาไปมาน่ะเออเอาไปมาบ่ช้ำซ้ำเจ้าท่าเบิ่งรถบัดเพิ่นแก่มานี่กับพี่ร้อยคือเราเว้าแหละจำบ่เชื่อข้อยประมาณมิลสองมิลนี่แหละความหนาน่ะ
ยังลุกเนาะ บางนี้
เออพอค่อยเคยซื้อลงไปแล้วอันให้ทางวัดเพิ่นเนาะ
อืมอืม
อ่าต้องพังเอาปูนโอบขึ้นมาสีละลายแน่
อ่าเอาเอานี่
เออ เออ ปูนเออเออเอออยู่
มันเออแล้วไปยัก
ติตุยบ่
ใบใส่อะไรครับไม่ใช่
อืมบาดนี้โอ้ยยันแม่นอหลีตะนุ่มเซ็ดบาดนี้
เนี่ย
ว้า
ตายตาย
ยบาดนี้ขี้เต็มเชือมาด้วยบาดนี้พูด
แล้วไปเห็ดไปนี่บ่มือ
โอ้ ขับมือเท็ดแล้วบาดนี้พูดโอ้ โห เออใช่พ่อแล้วก็หัวเฉยเอาเอาเอาไปไว้ไปไว้โอ้ยเนาะ โอ้ยคักกะลีขับมืดเลย อ่ะสรุปแล้วก็ถือว่า ถ้าแต่รักมาเนาะพี่น้องเนาะถ้าแต่รักมาแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นก็สิได้ มาต่อไพ่ต่อหยังเข้าถือว่าก็ใช้ได้เนาะเพราะว่า ทาง เดินสายไฟทั้งรักใหญ่รักหยังมันนี่แล้วแล้วพี่น้องเนาะ อ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว บอกกำลังสิว่าน้องปลาได้เมื่อกี้นี่ กี่ว่าหอยน้องปลาไปกับไผเนาะว่า ว่าทางเฮือนบ่าวนุ่มเพิ่นก็นิ่งเรียบร้อยแล้ว มีแต่ ลักเสาไฟมาปุ๊บแล้วก็ อ่านิ่ง เข้ามาลักต่อเขาเฮือน ก็สำเร็จพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไป จ่ายค่าไฟเพิ่นหันพี่น้องเนาะแล้วก็ ยังติดหนี้อ้ายเพิ่นอ่าอีกพันหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่า สี่หมื่นแปดพี่น้องเนาะค่าไฟอ่าเข้าบ้านเข้าเฮือนสาวต้าบ่าวนมเพิ่นสี่หมื่นแปดทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ อ่าสมบูรณ์เนาะแต่ว่าสองพันนั่นนะ ขอขอกันว่าแล้วก็น้ำจิตน้ำใจนะอ่าจากที่อ้ายเราว่าเนาะ เอ่อขอกันเราว่าเพราะว่า เรากลับไปจ้าง คนมาดึงเสาอ่ามาดึงสายซอยนะอ่าอย่างน้อยสิว่าสั้นสิเราว่า แล้วก็บ่แม่นสิหามาซื่อๆเนาะพี่น้อง นะก็ขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพื่อนหลายๆแล้วก็ขอบมุกขอบใจทางอ่า ผู้รักผู้ใหญ่เนาะที่ว่าเพิ่นช่วยอ่า ทางอ่าพ่ออำพรแม่ติ๊กแม่อ้อยแล้วก็แม่พันธุ์แล้วก็ทางครอบครัวของเพิ่นแล้วก็ทางไอวอนเนาะถือว่า ใกล้สิอ่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ถ้าเสาเล็กมาแล้วก็ฟังยังดึงเขา ถ้าติดตามรับชมในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย